เอาละครับ มาเล่นคนเดียวดีกว่า สร้างโลกใหม่กัน ผมจะตั้งชื่อโลกว่าโอซ่านะครับ เพราะเป็นชื่อผม เอาซีด โอส โอ256ง่ายดิ เอาละเข้าไป เรามัน สร้างแมปนะครับ โอ้ เกิดในหิมะอีกแล้ว เป็นอะไรกับหิมะบ้างเนี่ย เฮ้ย เราจำได้เราเปิดกล่องไว้ มันต้องมีกล่องสิ กล่องอยู่ตรงไหน กล่องอยู่ตรงไหน เอ้ย เจอแล้ว ตืดตืด โอ้ แหลกจุงเบย แล้วก็ต่อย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  แตก แตก ตุบ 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 โอเค โอ้ คงต้องอยู่ในหิมะแหละมั้ง โอ้ หมา หมาตึมเลย ต้นนี้สูงดีจัง ต้องต่อยอย่างนี้นะครับ ถึงจะเร็ว ตึ๊บ อึ๊บ ไม่ถึงอ่ะ พอละพอละ โอเค ต้นเดียวก็ได้เยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายแป๊บๆเองนะครับ ลานกว้าง ตรงนี้มีหมูด้วย ตรงนี้แหละ น่าจะเหมาะ ตึ๊บ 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 วาง วาง ตึ๊บ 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 ผมขออนุญาตเสกของหน่อยนะครับ ขอให้อยู่ ขอให้ผ่านคืนนี้ได้ก็พอก่อน โอเค ขอเตียงสักอันนะครับ คงไม่ว่าผมนะครับ นั่นเป็นคลิปที่3ที่4แต่มันเป็นพาร์ทแรก แล้วมันอยู่ไหนเอ่ยอ๋อนี่ อุ๊ย โอ้บ้านยังใหญ่เลย ตรงนี้1 2 3 4โอเค แค่นี้บ้านเราก็สมบูรณ์แบบแล้วครับ ตึง งั้น วันแรกผมจะทำการ ไปล่า อาหารเลยนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ พอได้ เสร็จแล้วก็ ตริงเสร็จแล้วบ้านในฝันหลังแรก ตีไก่ตีไก่ตีไก่ ตีหมูตีหมูตีหมู ตีหมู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  โอ้ย ตีหมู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  ดาบไม้กายสิทธิ์ เฮ้ย ลงไปเลยเชิญลงไปเลย เชิญท่านลงไปเลย โอเคเที่ยง ตึ๊บตึ๊บ โอเครีบพูดรีบพูดครับรีบพูด อยู่ในด้อมคนเดียวมันจังเหงาระวังเวงอะไรอย่างงี้ รีบพูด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  ครบ8อันแล้วเอาโค้สักหน่อย ตุ๊บ แตก โอเคแล้วก็ทุบโค้กอีกอันหนึ่งนะครับ ก็โอเค รีบทุบทอดอุ้ยเสียงร้อนเสียงร้อนเสียงร้อน เสียงร้อนเสียงร้อนรีบวิ่งรีบวิ่ง รีบวิ่งทุบ เอ้ย มันเหมือนบ้านมันจะเล็กไป ไหม รู้ละรู้ละรู้ละทำไง
ถามเขาบอกว่าแล้วเอาแล้วเธอล่ะเขาว่า เขาบอกเธอมาพูด นั่นก็ไปใครทำมา
ตุ๊บ ตุ๊บ นี่ครับ เทพเลย เอามีแอปเปิลมาด้วยเหรอเนี่ย
มันได้
โอ้ยเปิดกล่องไม่ได้อีก บ้านมันใหญ่ไปมั้ง โอ้ถ้าบ้านน่าจะใหญ่ไป อึ๊บ บ้านใหญ่เกินนะครับ เนื่องจากสภาพบ้านใหญ่เกิน อันนี้มันก็เปิดไม่ได้อีก วางไว้หน้าบ้านนี่แหละ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ บ้าน ลาลาลาตึ๊บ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  เดี๋ยวพาร์ท 2ผมจะทำการตกแต่งบ้านนะครับ แล้วขยายบ้านหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวบ้านนี้มันจะใหญ่เกินเหตุนะครับ ได้มาแล้ว กินแอปเปิลดีกว่า มีกระดูกไหม มีกระดูกของเจ้าสเกลหรือไม่ ตีไก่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  ตีไก่นี่ได้มีดเอ้ยขนนก เหมือนมีดนะครับผมว่านี่ครับมีด เอามีดไปตีหมา นี่อู้ยตาแดงตาแดง อดีเจอมีดกายสิทธิ์ของผม คิดว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่งเหรออุ้ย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 3 รุม 1 3 รุม 1 3 รุม 1 3 รุม 1โอ้ย3 รุม 1 3 รุม 3 รุม 1 3 รุม 1 3 รุม 1โอ้ยโอ้ยโอ้ย เย่อ้าว อีกตัวอีกตัวคิดว่าเทพเหรอคิดว่าเทพเหรออู้สองตัวแล้ว วิ่งไปเก็บไข่มาทำไข่เจียว living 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 อย่าเข้ามาเจ้าหมาน้อย เด นี่ครับโอ้ยังเทพโอ้ย โอ้ย เอ้ยจะตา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 ย กี่โมงก็หนึ่งแล้วครับ จะมืดยังจะมืดยัง จะมืดยังจะมืดยังเนี่ย จะมืดยัง โอ้ยยังไม่ใกล้มืดเลย เฮ้ยโอเคมันน่าจะไปแล้ว เลือด โอ้อิ่ม โอ้ยมันยังไม่ไป มันยังไม่ไป โอ้ยจะทำไงคืนนี้ คืนแรกอันแสนโหดร้าย โหดร้ายมาก โอ้ยมันวิ่งผ่านหน้า อุ้ยมันมาอีกแล้ว เอ้ยมันเข้าบ้านแล้ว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  คนชั่ว โอเคแล้วก็รอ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  รอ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  รอรอ นี่ รอรอ รอรอรอ แล้วก็ทำการรอ อ้าวนอนได้แล้ว เดี๋ยวก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ